ครับพี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดลำโพงไม้ไผ่เด้อสำหรับใส่กับโทรศัพท์นะครับ แบบลำโพงที่บ่ต้องใช้ไฟฟ้าเฮามีอยู่2สูตรครับมื้อนี้สูตรแบบ เอาป้องกลางนำกับแบบสูตรที่2ก็คือเอาป้องเดียว ปิดหัวปิดท้ายสูตรแรกคือบ่ปิดหัวบ่ปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดเบิ่งทั้งสองสูตรว่าอันใดมันสิดังดีกว่ากันซึ่ง เฮ็ดแล้วมันเสียงมันดังดีจริงบ่จังซี่นะครับเดี๋ยวสิพาทดลองทั้งสองสูตรเลย เราก็ ยามเฮามาไฮ่มานาเนาะเฮาก็สิได้เอาโทรศัพท์แบบนี้แหละครับนี่ เสียบลำโพงแบบนี้ใส่นะครับโดยที่เฮาบ่ต้องมีไฟมันก็สิเฮ็ดให้เสียงดังเพิ่มขึ้นเป็นวิศวกะจักหน่อยเด้อครับเฮาอาจสิลองวัดเบิ่งก่อนว่า สิเอาประมาณใด
เอาความยาวข้างละจัก25เซนเนาะครับ
ข้าง25เซน
ที่ต้องใส่เลื่อยไฟฟ้ากับเลื่อยอีโกงนำกันเพราะว่าเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยวงเดือนมันใบเลื่อยมันบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันเก่าแล้วบ่ได้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ก็เลยได้ใส่เลื่อยอีโกงนำเพราะว่าเลื่อยอีโกงมันคุณพ่อเพิ่นฝนอย่างดีแล้วมันเข้าดีนะครับเอาใส่ทั้งสองอย่างนี่แหละครับซอยกันนี่ใส่เลื่อยอีโกงนำแหน่เลื่อยไฟฟ้านำแหน่
ต้องเฮ็ดเป็นปากฉลามสองข้าง
ในขั้นตอนนี้เฮายังบ่เน้นความสวยงามนะครับเน้นในการที่สิเฮ็ดให้ถูกสูตรแล้วก็ทดลองเสียงเบิ่งซะก่อนนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นไม้ไผ่มันก็มีความคลาสสิกของมันอยู่แล้วเนาะนะครับมันก็มีความสวยงามอยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่เฮาอาจจะขัดให้เกลี้ยงหรือไปทาสแลกจังซั่นนะครับ หลังจากตัดทั้งข้างได้ที่แล้วเฮาก็สิมาเจาะนะครับตรงที่สิสำหรับวางโทรศัพท์ ซึ่งสูตรนี้ก็คือว่าเฮาสิให้มีป้องกลางนะครับเพื่อที่สิให้ป้องกลางเนี่ยนะครับเป็นตัวที่สำหรับ เอาย่อนโทรศัพท์ลงไปเรามันสิมีสำหรับตัวก้นร่องโทรศัพท์นะครับเฮ็ดให้โทรศัพท์เฮาบ่หลุดลงไปจนไปตำพื้นนะครับก็สิเฮ็ดให้มีความโปร่งของเสียง ตอนนี้เฮาก็สิเฮ็ดขาแบบง่ายๆนะครับขาตั้งลำโพงเฮาแบบง่ายๆเสร็จแล้วครับเอา
ขาแบบง่ายๆแบบ
ผ่าเครื่องเศษไม้ไผ่แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นขาตั้งง่ายๆแบบนี้เลย ผมก็ใส่ตะปูเกลียวนะครับยึดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเฮามีตะปูเกลียวอยู่แล้วเนาะเฮาก็ใส่วัสดุอุปกรณ์ที่มีครับบ่ต้องซื้อเพิ่ม หลายคนเพิ่นก็อาจจะติดกาวฮ้อนก็ได้แต่เฮาบ่ต้องซื้อเฮาใส่แบบนี้เลย นี่นะครับสูตรแรก เสร็จแล้วครับแบบปากฉลามปาดทั้งสองข้างแล้วก็ เปิดข้างทั้งสองข้างอันนี้ก็คือแบบที่สองนะครับพี่น้องบานนี้ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดข้างนะครับแล้วก็เปิดทั้งหน้าแบบเจาะหูเปิดทั้งหน้า เพื่อที่สิ เบิ่งว่าระบบเสียงมันสิเป็นจังไดมีความต่างกันบ่นะครับเฮาก็เจาะสำหรับวางโทรศัพท์เฮานะครับเฮาก็ใส่ขาคือกันอันนี้เฮาก็ผ่าเครื่องนะครับเอาไม้ไผ่มาผ่าเครื่องแล้วก็ใส่ขาง่ายๆยึดน็อต2ตัวก็อยู่แล้วครับอันนี้ก็เจาะ สำหรับหู้ให้เสียงออกนะครับเจาะหู้ให้เสียงออก เอามาพี่น้องมาทดลองนำกันครับเบิ่งอยู่ไสก็ขอหัวใจคนละดวงเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับได้2หู้ทั้งสองแล้วบานนี้ก็สิลองเบิ่งล่ะครับบานนี้ อันนี้คือเสียงที่บ่ได้ใส่ เอาใส่ครับอันนี้ เสียงสิออกข้างๆ เสียงสิออกสองข้าง นี่นะครับ สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง มานี่ หลังจากที่เฮาเฮ็ดลำโพงสองแบบเสร็จแล้วนะครับ แบบนี้ก็เจาะฮูข้างหน้า แล้วก็เจาะฮูทางข้างนำนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาทดลองนะครับ บัดนี้พี่น้อง นี่ อันรุ่นนี้นี่เป็นรุ่นที่เปิดข้างทั้งสองนะครับ เป็นปากฉลาม ใส่ขาตั้งทั้งเบิดทั้งสอง แล้วก็ใส่ง่ายๆครับ ขาตั้งเฮา เดี๋ยวเฮาสิลองเปิดเพลงลองเบิ่งเทื่อละอันนะครับ ที่นี่ เดี๋ยวเฮาสิลองเบิ่งฝั่งนี้ก่อนเนาะนะครับ อันนี้คือเสียงที่ยังบ่ได้ใส่ลำโพงนะครับ เสียงยังบ่ได้ใส่ลำโพง มิติของเสียงนี่ก็สิดังมีเบสเพิ่มขึ้นนะครับ นิ่มนวลขึ้น แต่บ่แฮงปานใด เดี๋ยวเฮาสิลองเอาออก เดี๋ยวมาใส่ตัวนี้ครับบัดนี้ นี่นะครับ ตัวนี้คือตัวเปิดข้างสองข้าง สำหรับตัวนี้นี่ถือว่าเสียงดีครับ เสียงกังวาน เสียงเบสออกดี แล้วก็เพิ่มเสียงได้หลาย ตัวนี้สิบ่เวิร์กปานใดครับ แต่ว่าก็ดีกว่าบ่มี ยามเฮาไปไฮ่ไปนา หรือว่าเฮาอยู่บ้าน เฮาบ่ต้องเสียบไฟ บ่ต้องชาร์จไฟ ถ้าได้ไม้ไผ่ที่ใหญ่กว่านี้นี่นะครับ สิดังดีกว่านี้ ต้องเอาไม้ไผ่ที่วงใหญ่กว่านี้ครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือเสียงที่อยู่ไกลๆ เดี๋ยวค่อยเอาเสียงลงนะครับ ตัวนี้ผ่านครับ เป็นที่ถืกอกถืกใจของคุณแม่บ้านล่ะครับ เอาไปให้เพิ่น เพิ่นก็ได้โอกาสมีลำโพงไม้ไผ่ไว้ถ้านั่งเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ฟังเสียงไปพร้อมเนาะ